สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ แล้วก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตรงกับวันอังคารแรมสองค่ำเดือนหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีลัคนาจะสถิตที่ราศีเมษนะคะ ค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ ในครั้งนี้จะพูดแต่ละราศีว่ามีดาวอะไรเด่นนะคะ ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยในตอนที่เราวิเคราะห์ดวงดาวในครั้งแรกเนี่ย เราก็ ให้สังเกต <laughs> ว่าอะไรมาบ้างแล้วนะคะ ดาวชุด ธาตุน้ำเนี่ยมาอยู่ช่วงนี้นะคะ คือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์นะคะ ตอนนี้ครั้งแรกเนี่ยที่ดาวพระพุธเนี่ยมาเนี่ยมาสามองค์เลย แล้วก็ยังมีเชื้อมาถึงดาวพระศุกร์ พอดาวพระศุกร์มาเนี่ย อาจารย์คิดว่าครั้งนี้ดาวพระศุกร์ต้องติดเชื้อมาแน่ๆเลย เพราะว่ามาสามองค์ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดก็ครั้งนี้ดาวพระศุกร์เนี่ย น่าจะยังติดอยู่นะคะ เพราะว่า ยังเด่นอยู่ด้วยนะ ยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ เพราะนั้น พระศุกร์เลขหกยังเด่น แล้วก็ให้ระวังชุดตรีเทพห้าเจ็ดแปดเอาไว้นะคะ เพราะพอท่านหมดแล้วเนี่ยดาวชุดตรีเทพก็จะมาแล้วนะ พอมีดาวพระพฤหัสบดีธาตุดินมาแล้ว แล้วก็ธาตุลมธาตุไฟก็จะมาแล้วคือเจ็ดแปดนะ ห้าเจ็ดแปดนะ ชุดใหญ่เลยชุดตรีเทพ ให้ระมัดระวังดีๆนะคะ แต่นี้ว่าพอบอกว่าดาวบาปพระเคราะห์เริ่มจะมาและดาวพระอังคารก็ไม่แน่นะ ศูนย์สามสามศูนย์ ที่เราว่าไว้ เราจะสังเกตว่าดาวชุดเดี่ยวๆก็มี ศูนย์สามสามศูนย์ห้าหก อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ ก็คือมีมีห้าหกสามศูนย์นะคะ แล้วก็เลขที่เรารอคอยกันมานานแสนนานคือหนึ่งศูนย์นะคะ เดี๋ยวพอเราทิ้งปุ๊บเดี๋ยวมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูดูไว้ถ้าเกิดว่าว่าตอนนี้เลขศูนย์ยังเด่นอยู่ แต่นี้ว่าท่านก็ยังเด่นเป็นปีๆแหละ ถึงปีหกห้าและก็หกหกด้วยนะ ก็ ก็ท่านจะมาช่วงไหนเราก็ต้องค่อยๆตามเอานะคะ ว่าเอ๊ะเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเด่นไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆตอนนี้ไม่เด่นหรอกแต่ทีนี้พอไม่เด่นเนี่ยก็อาจจะมาก็ได้ เราก็จะไปพูดความเด่นไม่เด่นเนี่ย แต่เราก็วิเคราะห์การวิเคราะห์ของของเราในในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์จริงๆนะคะ แต่ว่าเราก็อาจจะไปดูดูนะคะ ไปดูดูว่าอะไรเด่นนะคะ อะไรเด่นแล้วอะไรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจารย์ก็จะดูให้ว่าดวงดาวอันเนี้ยมันมันน่าจะมาเพราะว่ามันเด่นตามหลักการแห่งโหราศาสตร์นะคะ ค่ะ ทีนี้เอาเรามาดูกันนะคะ อย่าลืมนะเลขหกเด่นนะ ดาวชุตรีเทพอาจจะมานะคะห้าเจ็ดแปดนะคะ หรือว่าจะมาทีละองค์สององค์ แต่ท่านมาครั้งที่แล้วมาสามแปดมาห้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวก็จะติดติดมาอีกนะคะ ค่ะเอาอย่างรา ราศีราศีเมษนะคะ เนี่ยเห็นไหมดาวพระราหูกับดาวพระจันทร์ ซึ่งดาวพระจันทร์ในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเพราะได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ แล้วก็ ดูกุมกับดาวพระราหูเนี่ย แล้วก็เบียนหน้าดาวพระอังคารเบียนหลังก็คือท่านบีบหน้าบีบหลังลัคนาอยู่โดยมีดาวพระมฤตยูกุมอยู่นะคะ เพราะนั้นอาจจะมาสองศูนย์ สามศูนย์ แปดศูนย์ นะ หรือว่าสองศูนย์สาม แปดศูนย์สาม อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมาได้นะ ราศีเมษนะ แต่นี้ว่าราศีเมษเนี่ยได้ดาวพฤหัสบดีเนี่ย อยู่ที่จุดกัมมะจุดจอมฟ้านะคะ พระฤหัสบดีเด่นและก็เป็นองค์เกณฑ์ด้วย เพราะฉะนั้นห้าศูนย์อาจจะมานะคะ อันนี้เราเราก็ต้องเลือกเอาสักอันหนึ่งอะเนาะ เพราะว่าเด่นตั้งหลายองค์เนี่ย ดาวพระศุกร์ก็ก็สวยอีก ดาวพระศุกร์เนี่ยยิงตรงเลยนะคะ อาจจะมาห้าหกอย่างเงี้ยนะคะ ดาวการเงินที่สถิตอยู่ก็สองแปดนะ เพราะนั้นอาจจะเอาอะไรดีนะคะ ราศีเมษนะอ่าพอบอกว่าราศีเมษเด่นเยอะเลยนะคะนะศูนย์สามอาจจะมาสามศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ สองศูนย์แน่นะ โดยมีศูนย์เป็นจุดเป็นประธานเลย เพราะว่าท่านกลุ่มลัคนา หรือถ้าถ้าพระมฤตยูไม่มาเนี่ยนะ พระมฤตยูไม่มา อาจารย์ว่าในเมื่อดาวพระพฤหัสบดีเด่นเนี่ย อาจจะมาสามห้านะคะ สามห้า สองสามห้า สองสามห้า ศูนย์หกศูนย์ และระวังสามหกด้วย หกห้ากับสามหกละกันนะคะราศีเมษนะคะ เอาเป็นหนึ่งราศีก่อน เดี๋ยวอาจารย์ประชาสัมพันธ์สักนิดเดี๋ยวลืมนะคะ ดาวใดเด่นปีสองห้าหกสี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะสั่งซื้อก็ไลน์มาที่ ศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่ง เก้าสองเจ็ดห้าหกนะคะ ศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดห้าหกนะคะ ค่ะ ก็ก็บันทึกนะคะ บันทึกไลน์ก็ขึ้นแล้ว หรือว่าใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะคะ ดาวใดเด่นปีสองห้าหกสี่ บอกให้ดูข้างในหน่อยนะคะ เนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ จะมีดวงนะคะ ดวงของวันนั้นนะคะ แล้วก็อธิบายเล็กน้อย แล้วก็ว่าอะไรที่มาแรงอะไรที่เด่นนะคะ ตัวเดียวสองตัวสามตัวนะคะ บอกหมดเลยนะคะ แล้วก็เน้นอีก อันไหนเน้นไปเน้น เน้นหลายเน้นเลยนะคะ แต่ทุกอันก็จะบอกเลขเด่นอย่างเงี้ยนะว่า เอ๊ะ อันนี้อะไรเด่นนะ อันนี้เด่นสองเด่นเลยนะคะ ก็จะบีบอกอย่างนี้จ้ะนะ อ่าทั้งหมดยี่สิบสี่งวดนะคะนะคะครบหนึ่งปีเลยนะอ้าวราศีเมษเมื่อกี้ให้อะไรไปราศีเมษจริงๆอ่ะราเด่นศูนย์ สาม หก สาม ศูนย์ ห้านะอาจารย์ให้สามอันก็ได้ อ่า หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หก สาม สาม หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หกแล้วก็ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะคะอ่าแต่เราก็เราก็ โดยทั่วไปนะคะไม่ไม่จำกัดว่าเป็นราศีเมษเราก็ระวังห้า หกไว้บ้างนะคะเที่ยวนี้เที่ยวนี้ห้ากับเจ็ดเป็นเกษตรแลกเรือนกันนะคะห้า หก เจ็ดเดี๋ยวก็ยังสวยอีกนะคะค่ะอ้าวราศีเมษผ่านไปนะคะให้ห้าศูนย์ หกศูนย์ หกสามนะคะแล้วก็ราศี พฤษภนะคะราศีพฤษภเนี่ย ตนุคือดาวพระศุกร์นะคะแล้วก็ได้ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยเพราะนั้นดาวพระศุกร์เนี่ยโดดเด่นนะคะได้สองแปดหกแปดนะคะหรือว่าหรือว่าสองแปดหกแปด หรือว่าสองหกนะคะค่ะราศีมิถุนนะคะ ตนุคือดาวพระพุธนะคะได้พระเสาร์เป็น อุดมเกณฑ์นะคะได้พระเสาร์เป็นอุดมเกณฑ์ราศีมิถุนเนี่ยอาจารย์ให้สี่ห้านะคะเจ็ดเก้า สามศูนย์นะคะ หนึ่งศูนย์นะคะราศีมิถุนนะอ้าวราศีต่อไปนะคะราศีกรกฎนะคะอาจารย์ให้สามหกนะคะดาวพระ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยท่านยิงตรงนะห้าหกสาม สามหกห้าก็ได้นะคะราศีกรกฎนะสามหกห้านะหรือสามหกหรือสามห้าหรือหกห้านะคะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ตนุคือดาวพระอาทิตย์นะคะราศีสิงห์นี่มีดาวพระจันทร์เป็นองค์เกณฑ์นะคะแต่ว่า ราศีสิงห์มีดาวพระจันทร์เป็นองค์เกณฑ์นะคะสองอาจจะมาสองอะไรสองแปดสองหนึ่งนะคะหรือว่าสามห้าก็ได้นะคะ ราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์ <coughs> ราศีสิงห์ อาจารย์กำลังดูว่าเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์มองอะไรที่สามห้านะคะราศีสิงห์เนี่ย อ๋อราศีสิงห์เนี่ยได้ <laughs> อาจารย์มองแล้วมองแล้วไปมองราศีอื่น <laughs> ราศีสิงห์เนี่ยได้อ่า ดาวพระอังคารและก็ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยยิงตรงเขาเรียกมุมปลายแหลมมุมปลายหอกนะคะกับลัคนาราศีสิงห์ท่านั้นอาจารย์ให้ สามห้านะคะ สามห้าแล้วก็ ดาจุดจอมฟ้าก็คือสองแปดนะเอาตรงๆเลยนะคะสองแปดกับสามห้านะคะราศีสิงห์นะเอาต่อไปราศีกันนะคะราศีกัน ราศีกันเนี่ยตนุคือดาวพระ พุธนะคะแล้วก็ มีมีดาวพระพุธนะตนุเนี่ยเป็นดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระพุธกับดาวพระเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะคะเพราะนั้นสี่เจ็ดจริงๆท่านก็โดดเด่นนะคะแล้วก็สี่เจ็ดท่านโดดเด่นนะคะแล้วก็ดาวที่เล็งตรงคือดาวพระ อังคารนะคะดาวพระอังคารนะคะ ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์ สี่หกมาแล้วนะคะสามห้าหกนะคะราศีกันนะสี่เจ็ดกับสามห้าหกนะคะราศีตุลนะคะราศีตุลเนี่ยพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นเกษตราธิบดีนะและก็ดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะคะเพราะนั้นห้าหกเจ็ดนะห้าหกเจ็ดเนี่ยเป็นดาวที่โดดเด่นนะคะแต่ว่าท่านยิงตรงกับดาว ดาวพระมฤตยูแล้วก็มุมปลายหอกกับ สองแปดแล้วก็สามนะคะอาจารย์ให้หกศูนย์หกสามแล้วก็สองสามหกนะคะ ราศีพิจิกนะคะราศีพิจิกเนี่ยยิงตรงกับกับสองแปดจริงๆเนี่ยราศีพิจิกเนี่ยได้ได้พระราหูเนี่ยคือเลขแปดเนี่ยนะคะได้กีตะองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ด้วยเพราะนั้นเลขแปดเนี่ยโดดเด่นมากนะคะเลขแปดโดดเด่นมากนะคะอันนี้ให้สองแปดกับสี่ห้านะคะหรือหรือสองแปดกับสี่ห้านะคะ สองแปดสี่ก็ยังได้เลยเอาเลขชุดนี้ละกันนะสองแปดกับสี่ห้านะคะ ราศี ราศีพิจิกและก็ราศีธนูนะคะราศีพิจิกเนี่ยแปดเด่นแน่นอนนะคะราศีธนูนะคะดาวพระเสาร์ ราศีธนูได้ เป็น นระเอกเกณฑ์ได้พระเสาร์เป็นทั้งองค์เกณฑ์และก็อุดมเกณฑ์นะคะเจ็ดเก้าเด่นห้าเจ็ดเก้าเด่นนะคะราศีมังกรนะคะได้ราศีมังกร ได้ดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะคะนะเพราะนั้นแปดห้าเด่นนะคะแปดห้าเด่นสี่ห้าเด่นห้าเจ็ดแปดเด่นนะคะราศีมังกรนะอ่าเป็นราศีที่หนึ่งที่ก็จะโชคดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ ราศีกุมนะคะ คุยไปคุยมาปากกาอ่านี่แหละ <laughs> ราศีกุมนะคะ มีดาวตนุคือดาวพระราหูนะคะ แล้วก็ราศีกุมเนี่ยได้ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งโชคลาภด้วยแล้วก็อุดมเกณฑ์ด้วยราศีกุมจริงๆห้าเจ็ดแปดก็เด่นนะคะสามห้าเด่นนะคะแล้วก็ห้าเจ็ดแปดหรือห้าเจ็ดสามนะคะเจ็ดสามก็โดดเด่นนะคะอย่าลืมนะเจ็ดสามนี่ก็เอ๊ะครั้งครั้งไหนนะพูดเจ็ดสามไว้เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะนะสามเจ็ดกับสามหนึ่งเนี่ยมันอันเดียวกันเลยนะคะอ้าวราศีกุมนะคะแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดแปดสามห้าสามเจ็ดนะคะราศีมีนนะคะราศีสุดท้ายจริงๆราศีมีนเนี่ยได้ดาวพระพุธเนี่ยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะคะจริงๆสี่น่าจะมาแต่ว่าแต่ก็แบบว่านะดาวนะราศีมีนเนี่ยจริงๆก็ ตรีโกณนะตรีโกณ ตรีโกณกับลัคนานะคะ ตรีโกณหลังกับลัคนา ราศีมีนเนี่ยได้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตนุเนี่ยเป็นลาภะนะเอาสามห้าดีกานะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามห้าสองแปดแปดสองห้าสามห้าสามสองแปด <laughs> เอาน้อยๆหน่อยก็ได้สาม สาม ข้างหน้าคือศูนย์สามศูนย์สามศูนย์ห้าสามห้าสามหกสามศูนย์แล้วกันราศีมีนนะคะค่ะครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะคะงงไหม <laughs> จะให้อาจารย์ทวนไหมนะคะราศีเมษเอาเดี๋ยวทวนแล้วจะคล้ายเดิมนะไม่เหมือนเดิมก็อย่าว่ากันนะราศีเมษ หกศูนย์หกสามห้าศูนย์สองสามสองแปดนะคะราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภหกแปดสองแปดสองหกนะคะราศีมิถุนสี่ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามเจ็ดเก้านะคะราศีกรกฎนะคะ เหมือนเดิมเปล่าไม่รู้ราศีกรกฎนะคะสามหกห้าสามหกสามห้านะคะราศี สิงห์นะคะสองแปดแล้วก็สามห้านะคะสองสองแปดสองสามห้าก็ได้ ราศี อ่าสิงห์แล้วก็ราศีกันสี่เจ็ดสามห้าหกนะคะราศี ตุลนะคะหกศูนย์หกสามสองสามหกนะคะหรือว่าห้าหกเจ็ดนะคะนะห้าเด่นมากราศีตุลเนี่ยนะคะนะแล้วก็ราศีพิจิกแปดเด่นนะคะแปดเด่นสองแปดสี่ห้าก็ได้นะคะราศี ธนูนะคะ ราศีธนูนี่มีพระเสาร์เป็นองค์องค์เกณฑ์ด้วยอุดมเกณฑ์ด้วยเจ็ดเด่นห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้านะคะ ราศีธนูนะคะอ่าแล้วก็ราศีมังกรได้พระราหูเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะ อาจจะห้าเจ็ดแปดก็ได้นะชุดตรีเทพมาและแปดห้าสี่ห้านะคะ แต่ว่าสี่เนี่ยอาจจะจริงๆอาจจะไม่มาแล้วนะ มามาหลายแล้ว แล้วก็หกเนี่ยอาจจะยังติดอยู่เพราะว่าดาวพระศุกร์ท่านได้เกษตราธิบดีแต่ก็ไม่แน่อีกนะ เพราะพระศุกร์เร็งกับพระมฤตยูนะคะ มาก็มาเลยไม่มาก็ไม่มาเลยนะ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะอ่ะอันนี้ราศีกุมนะคะสามห้าห้าเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดสามนะคะ ระวังไว้ดีๆอ่ะดี เพราะเป็นราศีหนึ่งที่อ่าเขาก็ได้ตำแหน่งอ๋อได้โชคลาภจากพระเสาร์นะคะ ราศีราศีกุมเนี่ยได้พระเสาร์เป็นอุดมเกณฑ์นะคะ ก็อาจจะแปดเจ็ดห้าเจ็ดแปดสามห้านะคะ แล้วก็ราศีมีนนะคะ ได้ดาวพระพุธตำแหน่งอุดมเกณฑ์ แต่ก็ท่านก็ไม่แรงหรอกนะ ถ้าท่านแรงก็จะได้สามสี่ห้า แต่ว่าราศีมีนอาจารย์ให้สามหกสามห้าสามศูนย์นะคะนะระวังไว้นิดหนึ่งราศีมีนหนึ่งถ้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยศูนย์หนึ่งเนี่ยจริงๆตำแหน่งเขาไม่ได้ แต่เราก็เอาติดติดไว้นะเพราะเรารอเขาอยู่ แต่ก็ระวังนะปีพศเนี่ยพศหกสามอ่าคศสองศูนย์กับหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เนี่ยให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ ค่ะครบทั้งสิบสองราศีแล้วนะคะ ค่ะก็ดูดีๆดูดีๆนะดูดาวว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยจะต้องมาสักองค์แน่เลย พระมฤตยูพระอังคารพระพฤหัสบดีแล้วก็พระศุกร์ศูนย์สามห้าหกเนี่ยอาจจะต้องมาสักองค์แน่เลย และนี้ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านก็เด่นของท่านนะพอท่านเด่นเนี่ยก็ไปนึกถึงดาวชุตรีเทพ เพราะว่าท่านเป็นเกษตรตาเกษตรแรกเรือนกับดาวดาวพระเสาร์นะเพราะนั้นท่านจะสัมพันธ์กันอยู่นะอาจจะห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดแปดอย่างเงี้ยนะอ่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้อาจารย์ก็คิดว่ากลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้วดาวชุตรีเทพแล้วก็ดาวบาปทั้งหลายท่านแรงอ่ะดาวบาปพระเคราะห์จะแรงกว่าธาตุน้ำเพราะว่าเป็นลมกับไฟนะคะลมกับไฟก็จะแรงก็จะมามากกว่าธาตุน้ำสักหน่อยหนึ่งแต่เวลาธาตุน้ำท่านได้โอกาสท่านก็จะมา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  <laughs> นะคะค่ะอ้าวอาจารย์ก็ก็ให้ครบทุกราศีแล้วนะแต่ก็ก็ก็ยังบอกว่าเลขห้าเด่นเลขหกเด่นนะคะห้ากับหกเด่นแล้วก็ดาวชุตรีเทพก็ดูดูเอาไว้นะคะค่ะก็ขอให้วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามขอให้ทุกๆท่านนะคะโชคดีนะคะมองเลขดังตาเห็นเลยนะคะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ